เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่า
สวัสดีครับท่านรองท่านผอ.เจียมตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันท่านรองเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบกำกับดูแลช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆของสกรจังหวัดยโสธรได้เป็นอย่างดี ในส่วนท่านผอ.เจียมก็เช่นกันในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสกรอำเภอเมือง ซึ่งใกล้ชิดกับสำนักงานสกรจังหวัดมากที่สุดก็เป็นผู้คอยสนับสนุนทรัพยากรในการขับเคลื่อนงานต่างๆของสกรจังหวัดให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีในทุกๆกิจกรรมคุณทั้งสองท่านที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจในีการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างเต็มที่
เท ยนที่เรืองแสงส่อง
เต็มกำลังความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆผู้บริหารสถานศึกษา
คือแสงทองส่องทาง
ในนามของคณะผู้บริหารตลอดจนข้าราชการและบุคลากรสกรจังหวัดยโสธร
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ท่านรองและผอ.เจียมประสบแต่ความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเถิด
คน หลง ทาง เห็นทางที่แสว ง ดินเอ๋ยด นไร้ค่า
ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ยังไม่เป็นผู้บริหารนะคะ ท่านก็เป็นคนที่มีความ
ใครน้อมาเปลี่ยนแปล
วิริยะอุตสาหะแล้วก็เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะคะบางทีบางทีก็ตามไม่ทัน
ง ปั้นเป็นดา วสีทองส่องแส
ก็ถือว่าตอนนี้ท่านก็ได้ทำ
ง คือน้ำแรง
ได้ถึงถึงเวลาที่จะพักผ่อนแล้วขอให้
ของครูทุกเขตคา
พี่ทั้งสองนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆใน
โอ้เหนื่อยมาแสนนา น งาน
ในที่ที่อยากไปได้
สิ่งหนักช่างสมนา
ไปพบปะเพื่อนฝูงไปทำบุญนะคะ
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
รวมทั้งอาจจะ ได้เลี้ยงหลานเนาะอย่างพี่เจียมนี้ก็จะได้เลี้ยงหลานค่ะก็ ขอให้คุณพระคุ้มครองเดินทางไปไหน
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่อง
ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะแล้วก็
ฟ้า
โชคดีโชคดีตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
วอนสายลม
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ
ครับเมื่อครู่ก็ได้ไหว้พระ
สาธุ
เพื่อที่จะขอพร นะครับ ให้ คุณพี่ทั้งสองนะครับ ทั้งคุณพี่สุวารี บุญปัญญานะครับ ซึ่งท่าน จะได้เดินทางไปรับตำแหน่ง นะครับผอ.สกรจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับ ให้ท่านได้มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็คุณพี่เคียมขันเงินนะครับ ซึ่ง ก็จะเกษียณอายุ ราชการ ในเร็ววันนี้นะครับก็ขอให้คุณพี่ทั้งสองนะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีครอบครัวอันเป็นที่รักคอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับร่ำรวยเงินทอง หลวงกระเป๋า ด้านซ้ายก็ขอให้ได้พบแต่แบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน ล้วงกระเป๋าด้านขวาก็ให้พบแต่ ทองให้พบแต่เพชรนิลจินดา มีความสุขตลอดปีและตลอดไป นะครับแล้วก็ อย่าลืมมา แวะเยี่ยมน้องๆมั่งนะครับโดยเฉพาะที่คำเขื่อนแก้วนะครับก็ยินดีต้อนรับ นะครับคุณพี่ทั้งสองนะครับ แวะดื่มกาแฟน้ำร้อนน้ำชานะครับแล้วก็ มา ให้กำลังใจดูแลน้องๆนะครับที่ยังอยู่ ในหน้าที่ราชการอันหนักอึ้งต่อไปคอยแนะนำ น้องๆนะครับถ้าหากมีปัญหาอะไรก็ยัง จะคอยปรึกษาหารืออยู่ตลอดไปครับก็ขอให้คุณพี่ทั้งสองจงโชคดี นะครับมีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านรองสุวารีค่ะ ท่านผอเจียมด้วยนะคะ ค่ะ เนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการปีนี้นะคะ ในส่วนของท่านรองนะคะ ท่านรองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ คอยให้คำแนะนำปรึกษากับน้องๆนะคะ ในส่วนของกฎระเบียบแนวทางปฏิบัติต่างๆนะคะ เพื่อให้การขับเคลื่อนงานเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องนะคะ และก็ท่านเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรึกษาเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ เปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำปรึกษากับน้องๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของท่านผอเจียมนะคะผอเจียมเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาท่านแรกของดิฉันนะคะ ตั้งแต่ที่จบมาใหม่ๆนะคะ ท่านมาทำงานกับท่านนะคะ ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนนะคะ จนได้ ดีนะคะ ได้เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ และก็ณปัจจุบันนะคะ ที่ทำงานด้วยกันทั้งสองท่านก็คอยให้คำแนะนำปรึกษากับน้องๆนะคะ และก็ให้ความช่วยเหลือกับน้องๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ขอให้ทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ และก็อย่าลืมพวกเราชาวสกรจังหวัดยโสธรนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับท่านพี่สังของคนนะคะ ก็อยากบอกว่ารักทั้งสองคนค่ะ รักนะคะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของท่านรองสวารีบุญปัญญา และท่านผอเจียมขันเงินนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ท่านทั้งสองได้ ทุ่มเททั้งกายและใจในการทำงาน แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของคณะครูและบุคลากรสกรจังหวัดยโสธรนะคะ เนื่องในโอกาสงานเกษียณอายุราชการดิฉันขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จ ในชีวิตหลังเกษียณนะคะ แล้วก็ให้ขอให้ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ท่านรองผู้อำนวยการสุวารีบุญปัญญา และท่านผู้อำนวยการเจียมขันเงิน ในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งสองท่านได้ ทุ่มเททั้งกายและใจ ในการทำงาน และเป็นที่รักของชาวสกรทุกคน ขอให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และพร้อมที่จะใช้ชีวิตใหม่หลังเกษียณอายุราชการ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสมุทิตาจิตท่านรองสวารีบุญปัญญา ท่านผอเจียมขันเงินครับ ก็ท่านทั้งสองเป็นผู้บังคับบัญชาที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำทั้งในการปฏิบัติงาน แล้วก็ในการดำเนินชีวิตนะครับ เนื่องในโอกาสมุทิตาจิตวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขนะครับ แล้วผมก็จะนำความรู้นะครับ ข้อแนะนำนะครับ ไปใช้ในการดำเนินงานต่อไป แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านทั้งสองดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองสุวรีบุญปัญญา แล้วก็ผอ.เจียม ขันเงินนะคะ เนื่องในโอกาสที่ท่านทั้งสองนะคะ จะเกษียณอายุราชการนะคะ ในส่วนของตนเองนะคะ ที่ได้ เข้ามาบรรจุนะคะ เพิ่งจะเริ่มทำงานได้แค่ ประมาณสามปีนะคะ ก็ได้สัมผัสกับ ท่านทั้งสองนะคะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่รักน้องๆนะคะ แล้วก็มีความรอบรู้นะคะ ช่วยเหลือน้องๆนะคะ ในส่วนของ การทำงานนะคะ แล้วก็ การให้คำแนะนำนะคะ ในส่วนที่เราเกิดปัญหานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ท่านรองสุวรีบุญปัญญานะคะ แล้วก็ผอ.เจียมขันเงินนะคะ เกษียณอายุราชการนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ไร้โรคภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะ